สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เป็นไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับสาวกนะครับ Hyundai H-1 นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้เราได้เข้ามาใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นโฉมสุดท้าย อันนี้ท้ายสุดจริงๆนะครับ เป็นโฉมกระจังหน้า diamond นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก็คือท้ายสุดแล้วจริงๆนะครับ ถัดจากโฉมนี้ก็คือจะเป็น Hyundai Staria แล้วนั่นเองครับ โฉมนี้จะไม่ได้มีวางขายหรือมีผลิตนะครับใหม่มาแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้ก็นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับจะได้นะครับ warranty ศูนย์มานะครับ ในส่วนของ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร warranty ยังอยู่ด้วยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ preview รอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai เอช วัน นะครับ สองจุดห้า Deluxe นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ Deluxe ก็คือได้ประตูไฟฟ้ามานะครับ ซ้ายขวานะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ และโฉมนี้กระจังหน้า diamond นะครับ จะได้ในส่วนของ Wireless Charger นะครับ และก็จะมีในส่วนของอาจุดชาร์จนะครับ ยู เอส บี นะครับ ที่เสา C เสา B นะครับ มีให้แล้วนั่นเองนะครับ และนะครับสำหรับคันนี้คือ Hyundai เอช วัน สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์เก้าหมื่นโลนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ ราคาพิเศษนะครับวันนี้นะครับจัดให้เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ แต่นะครับสำหรับราคานี้เดือนนี้เราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ กับโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยถึง สามหมื่น บาทนะครับ อย่างเช่นนะครับ ลูกค้าจองเข้ามานะครับ หนึ่งหมื่น ลดไปเลย หนึ่งหมื่น นะครับ จอง สองหมื่น ลด สองหมื่น เลยนะครับ จอง สามหมื่น ลดไปเลยทันที สามหมื่น คันนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทเท่านั้น และราคานี้ได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับทางร้านเรานะครับจะแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP ปรับไฟฟ้ามูลค่ากว่า หกหมื่น บาทนะครับเป็นของใหม่นั่นเองนะครับเบาะเดิมมีให้ครบหมดนะครับและนะครับของแถมนะครับอื่นๆก็มาเต็มเช่นเคยนะครับและนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่าคันนี้สวยและน่าใช้อย่างไรบ้างนะครับนี่เริ่มด้วยนะครับในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับโฉมนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าโฉมกระจังหน้า diamond นะครับบางท่านก็เรียกหน้าปะบางท่านก็เรียกหน้าเพชรนะครับกระจังหน้านะครับเขาจะเป็นเว้นเว้นปะปะแบบนี้เลยนะครับโฉมนี้ก็คือจะเป็นโฉม Minor Change นะครับโฉมสุดท้ายนั่นเองมี Wireless Charger ให้มีกล้องรอบคันนะครับมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่ Cruise Control มีมาให้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับและนะครับนี่คันนี้นะครับมีการอัปเกรดในส่วนของไฟด้านหน้ามาให้นะครับคู่นี้นะครับมีมูลค่านะครับเกือบ สามหมื่น บาทเลยนะครับจะได้ในส่วนของนี่มีไฟนะครับเลี้ยวตรงนี้นะครับและจะมีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นั่นเองนะครับและไฟหน้านะครับอัปเกรดเป็นแสงสีขาวนะครับเป็นแสงสีนอนนะครับเพิ่มความสว่างให้ตัวรถและหน้าเลนนะครับเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสีออกรมดำนั่นเองนะครับสวยดุมากนะครับและตัวรถคันนี้นะครับเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือบางท่านนะครับจะเรียกว่า black brown black brown คืออะไรคือเนี่ยอยู่ในร่มเนี่ยครับเขาจะเหลือบดำนั่นเองนะครับแต่ถ้าออกอ่ากลางแดดนะครับหรือนะครับที่โล่งแจ้งนะครับเขาจะเป็นสีน้ำตาลเลยนั่นเองนะครับสีนี้นะครับหลายๆท่านบอกว่าสีสวยมากๆนะครับและสำหรับ Hyundai เอช วัน เนี่ยเขามีเพียงแค่สามสีเท่านั้นนะครับมีสีดำสีน้ำตาลและสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับมีเพียงแค่สามสีนะครับที่เป็นอ่า Hyundai เอช วัน ป้ายฟ้านะครับสิบเอ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับนี่และในส่วนของอ่าล้อแม็กนะครับโฉมนี้นะครับ Minor Change นะครับเขาจะได้ล้อแม็กอลอยขอบสิบหกเนี่ยแม็กเขาจะเป็นอ่าซี่ๆแหลมๆแบบนี้เลยนะครับและคันนี้ได้ยางใหม่นะครับเป็นยางมิชลิน Primacy เป็นของ เอส ยู วี เลยนะครับขอบสิบหกนะครับปี สองพันยี่สิบสามนะครับนี่ตุ่มยางดอกยางนะครับหน้ายางนะครับยังนิ่มๆนะครับหน้ายางยังเหลือๆลึกๆแบบนี้ใช้ต่อได้สบายเลยนะครับต้องบอกว่ารถคันไหนที่ใส่มิชลินมาแสดงว่าเจ้าของเดิมนะครับเป็นคนที่รักรถมากๆนะครับเพราะยางชุดนี้นะครับเนี่ยมิชลิน Primacy ตัว เอส ยู วี เนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับสำหรับสี่เส้นนั่นเองนะครับและหน้ายางเขาจะนิ่มมากนะครับวิ่งทางไกลเนี่ยครับเสียงเงียบมากนะครับนี่และเส้นแบบกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวตัวรถไฟเดียวไปกระจกมองข้างมีมาให้นะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันเลยนะครับและนะครับสำหรับตัว Minor Change คันนี้กาบด้านข้างนะครับเขาจะมีในส่วนของอ่าเป็นคิ้วโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับรอบคันเลยนะครับมีนะครับในส่วนของสเกิร์ตหน้าหลังนะครับที่เขานะครับติดตั้งมาจากศูนย์มาจากโรงงานนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราเปิดนะครับในส่วนของอ่าประตูนะครับสไลด์ไฟฟ้าให้ลูกค้าดูเลยนะครับนี่อันนี้คือตรงรุ่นนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับก็คือรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับและนี่นะครับ สิ่งที่พิเศษที่ทางร้านเราแถมฟรีให้ลูกค้านั่นเองนะครับ นั่นก็คือเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับแบบ full option เลยนะครับ full option คืออะไร เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับพนักพิงนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มีระบบนวดในตัวนะครับ มีระบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นมาให้แล้วนะครับ มีหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถปรับนะฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ที่ใกล้ๆมือได้เลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ เขาจะเป็น แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ และนี่ในส่วนของกันชนด้านท้ายนะครับ เขาจะเป็นคิ้วโครเมียมนั่นเองนะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับ อักษรต่างๆนะครับ เขาจะดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับ ตัว Deluxe ก็คือท็อปสุดนั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะครับด้านโครงสร้างด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับ เม็ดสปอตนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ sealer นะครับ เดินตะเข็บเดินตรงเดินเรียบแบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ คันนี้นะครับ สวยมากนะครับ ซุ้มล้อต่างๆ เบาะต่างๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ มีพรมเข้ารูปนะครับ ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ Hyundai เอช วัน นะครับ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆวันนี้เรามีเข้ามาแล้วนะครับ และมีเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นในร้านนะครับ ที่ได้ปีที่ใหม่สุดๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของออปชันด้านในคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ มีครบ สอง ชุดเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเสียบบิดสตาร์ทให้ชมเลย นี่โหเสียงเครื่องแบบเงียบมากนะครับสำหรับ Hyundai เอช วัน นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมนะครับโดยส่วนตัวคือชอบมากนะครับหนึ่งคือขับดีมากนะครับ เครื่องเกียร์นะครับต่างๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากและที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ และแรงม้าดีด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกทนมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะครับให้ดูนะครับ จากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ เป็นสีครีมหรือสีเบจนะครับ รอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าแล้วแผงประตูนะครับเป็น two-tone แบบนี้นะครับ เป็นโทนสีเบจนะครับ ตัดกับหนังนะครับ จับจีบต่างๆนะครับ ตกแต่งลายไม้ต่างๆนะครับ สวยงามลงตัวมากๆนะครับอ่าคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เขาจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีมาให้แล้วนะครับ และสำหรับหน้าจอนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ ตัว Minor Change นี่เขาจะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto มาแล้วนะครับอ่าสามารถ Mirror Mode โทรศัพท์ได้นะครับ มีกล้องนะครับรอบคันนะครับ หรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้ช่วยในการขับขี่ของเราดีมากๆเลยนะครับสำหรับรถนะครับยุคใหม่นะครับรถสมัยใหม่ตรงนี้ อันนี้คือเป็นหนึ่งตัวช่วยนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลตรงนี้เลยนะครับ สามารถเลือกโหมดออโต้ก็ได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หรือเกียร์ออโต้นะครับ และนี่เขายังมีฟังก์ชันนะครับสำหรับเบาะคนขับนะครับ ต้องเน้นย้ำเลยว่าเบาะคนขับตัวเดียวนะครับ เขาจะมีในส่วนของอ่าอุ่นเบาะนะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ สามารถปรับได้นะครับ อุ่นร้อนได้อุ่นเย็นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ระบบอุ่นเย็น ก็คืออ่าเวลารถจอดตากแดดเนี่ย เบาะร้อนๆเนี่ยเรามาเปิดฟังก์ชันตรงนี้นะครับช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับและตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับหน้า Diamond ก็คือเขาจะมี Wireless Charger นะครับหรือระบบชาร์จไร้สายนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับอันนี้จะมีให้เฉพาะรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับอันนี้นะครับมีมาให้แล้วนั่นเองนะครับนี่เราสามารถนะวางนะครับนี่อันนี้คือชาร์จแล้วนะครับถ้ามีไฟสีส้มนะครับนี่แบตนะครับแสดงสัญลักษณ์ชาร์จมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ความเร็วนะครับความแรงนะครับอันนี้ผมต้องเน้นย้ำเลยว่ายังไงก็สู้นะครับเสียบสายชาร์จแบตไม่ได้นะครับอันนี้เขาจะชาร์จช้ามากๆนะครับแต่เป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เขาเพิ่มมาให้นั่นเองนะครับและนี่นะครับจะเป็นหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับกับรถคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกออย่างแน่นอนนะครับมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับมาพร้อมด้วยระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มีมาให้แล้วนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูนะครับปุ่มสั่งการด้านข้างฝั่งคนขับนะครับสามารถสั่งการนะครับเปิดปิดนะครับประตูนะครับสไลด์ไฟฟ้านะครับได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนของกระเป๋านะครับสมุดคู่มือการใช้งาน book service ต่างๆนะครับของคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของอ่านี่ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับตัวรถนะครับคู่มือใช้งานประตูไฟฟ้านะครับและ book service นะครับสำหรับคันนี้ก็คือนี่สิ่งที่พลาดไม่ได้และคันนี้นะครับเขาจะอ่ามีในส่วนของ warranty ศูนย์เนี่ยขยายเป็น ห้า ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับในส่วนตัว ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเนี่ยเขาจะ warranty ในส่วนของอ่าเครื่องเกียร์นะครับและระบบส่งกำลังนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าส่วน warranty ตัวรถเนี่ยสามปีแสนโลอันนี้คือครบ warranty ของเขาแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับนี่ให้ดูชัดๆเลยว่าเนี่ยอ่า warranty ที่ขยายเพิ่มนะครับเขาจะรับประกันในส่วนของระบบเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับและระบบ อ่าเครื่องยนต์ตรงนี้อะไรอะไรบ้างนะครับที่รับประกันนะครับตรงนี้นะครับและคันนี้ยังอยู่ใน warranty นั่นเองนะครับนี่และ book service นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ อ่า อันนี้จะคือจะเป็นในส่วนของอ่า book service นะครับที่มีการปั๊มมาประทับมานะครับแต่บางท่านบอกว่าอ่าเข้ามาแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยบางทีอ่าเจ้าของเดิมนะครับเขาไม่ได้เอา book ไปนะครับก็ไม่ได้มีการปั๊มการประทับนะครับแต่นี่เขาจะมีในส่วนของป้ายแขวนนะครับนี่จากศูนย์ฮุนไดเลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นป้ายแขวนนะครับที่ระยะล่าสุดก็คือเข้ามานะครับในรอบแปดหมื่นโลก็คือรอบถัดไปก็คือรอบ เก้าหมื่นโลนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือแสดงว่าคันนี้นะครับมีการเช็คระยะนะครับเข้าศูนย์มาทุกระยะนะครับเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นระบบออนไลน์แล้วบางทีถ้าเราไม่ได้แจ้งเขานะครับว่าไม่มี book นะบางทีบางท่านเขาไม่ได้ book ไปนะครับเขาจะเป็นป้ายแขวนแล้วก็เป็นบิลใบเสร็จนะครับให้เท่านั้นจริงๆนะครับนี่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นระบบออนไลน์แล้วจริงๆนะครับและเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับแถวที่หลังกันนะครับนี่ให้ดูถึงความหรูหรานะครับประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับจากโรงงานแบบนี้นะครับมีให้เพียงแค่ รุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับ และนี่เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นของแถมนะครับของทางร้านเรานั่นคือเบาะ VIP นะครับปรับไฟฟ้าแบบ Full Option นะครับอ่าเป็นของใหม่เลยนะครับ และยังยังมีในส่วนของเบาะเดิมนะครับ ที่เราแถมให้ลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ และสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ สามารถปรับได้ สอง ที่คือด้านข้างและตัวตัวอ่า touch screen ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับเอนนอนนะครับนี่พนักพิง นี่แล้วเขาจะเป็นทรงเดียวกับตัวออพาดเลยนะครับ เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้เลยนะครับ มีระบบนวดในตัวนะครับ อุ่นร้อนอุ่นเย็นนะครับ ปรับรองน่องนะครับ ตรงนี้ได้เลย โห full option จริงๆนะครับ คู่นี้นะครับจะเป็นของใหม่นะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ มูลค่านะครับเกือบ หกหมื่น บาทเลยนะครับ อันนี้นะครับที่ร้านเราแถมฟรีให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ได้มีบวกเพิ่มเลยนะครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือรุ่นท็อปสุดเนี่ยในส่วนของหน้าจอทีวีเพดานเนี่ยครับโฉมใหม่ Minor Change เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนะครับโหเพิ่มมาแบบหลากหลายเลยนะครับ นอกจากจะสะท้อนภาพหน้าจอจากด้านหน้านะครับ สามารถ mirror นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับให้สะท้อนภาพหน้าจอนะครับ ดู YouTube ดูอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เสียงนะครับจะลิงก์จากอ่าเสียงไปที่ลำโพงด้านหน้านั่นเองนะครับ นี่เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับวิดีโอนะครับ Input อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เขาพัฒนามานั่นเองนะครับ ระบบแอร์นะครับโหเย็นมากนะครับ มีนะครับสองฝั่งนี้ หก ช่องเลยนะครับฝ้าเพดานใหม่กริบตึงเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ หรือรอยเปื้อนนะครับ หรือรอยอ่าคราบกาวอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ โปรโมชั่นของแถมราคาพิเศษด้านหน้าตัวรถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับ ของตัวรถให้ดูเลย body นะครับน็อตไม่มีขาดนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากครับ ซอกในนะครับนี่แก้มนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับอาคารด้านหน้าต่างๆนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ หมุดเดิมแบบนี้นะครับ และเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูเลยเครื่องยนต์ใหม่มากนะครับ อันนี้เราสตาร์ทอยู่นะครับ ไม่มีรอยนะครับอ่าเปิดนะครับ หัวน็อตหรือรอยนะครับอ่าเปิดฝาเครื่องนะครับ มีเคลมเครื่องซ่อมอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยนะครับ เพราะคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ ดูแลเช็คระยะนะครับถ่ายเปลี่ยนของเหลวตามระยะของเขาเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับดูแลรักษาง่ายมากนะครับสำหรับ Hyundai เอช วัน เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับและนะครับเครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกทนมากๆเลยนะครับ เครื่อง เอ สอง เนี่ยไม่ค่อยได้มีปัญหาจุกจิกนะครับ เราแค่ถ่ายเปลี่ยนของเหลวตามรอบตามระยะของเขานั่นเองนะครับ และสำหรับคันนี้ก็คือ Hyundai เอช วัน นะครับ สองจุดห้า Deluxe ปี สอง พันยี่สิบสอง นะครับ เป็นโฉม Minor Change กระจังหน้า diamond โฉมสุดท้ายจริงๆนะครับ ไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับ โฉมถัดไปก็คือจะเป็น Hyundai Staria แล้วนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับราคานี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ของแถมพิเศษนะครับ ประจำเดือนนี้ก็คือโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยถึง สามหมื่น บาทนะครับ และสำหรับลูกค้าที่โอนจองมานะครับ ต้องบอกว่าเงินจองลูกค้านะครับ ไม่ได้หายไปไหนบางทีลูกค้านะครับ อาจจะงงอาจจะสับสนนะครับกับโปรนี้นะครับว่า ก็เอาเงินจองเนี่ยไปลดสิอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเราลดจากราคาลงไปเลยนะครับ อย่างเช่นราคา หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ย ถ้าลูกค้าโอนจองมา สามหมื่น ก็ลดไปเลยทันที สามหมื่น ก็เหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น เงินจองลูกค้าก็ยังอยู่นะครับ ลูกค้าถ้าลูกค้าออกรถฟรีดาวน์นะครับหรือออกรถศูนย์บาทเนี่ยเงินจองก็คืนเต็มจำนวน สามหมื่น บาทเลย หรือถ้าคุณลูกค้าจะดาวเพิ่มนะครับ เงินจองก็ไปหักค่าใช้จ่ายนะครับ วันออกรถได้เลยนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เราลดให้จากราคาขายจริงๆนะครับ และสำหรับราคาเนี้ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทเนี่ยโหของแถมต้องบอกว่ามาเต็มจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าซื้อสดเนี่ยร้านเราไม่ได้มีบวกแวตนะครับ ฟรีค่าโอนให้ของแถมจะเต็มเหมือนเดิมนะครับ กรณีลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของแถมนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีน้ำมันให้เต็มถังนะครับ ฟรีกล้องบันทึกหน้ารถให้หนึ่งเครื่องนะครับ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศแถมฟรีให้หนึ่งปีเต็ม และยังไม่พอเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแถมฟรีนะครับเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะครับ เป็นของใหม่ไปเลยนะครับ ใช้กันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ และคันนี้นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ warranty ยังอยู่นะครับ สามารถดูแลนะครับเข้าศูนย์นะครับใกล้บ้านได้ทั่วประเทศเลยนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ พ้นไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ เรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการจะส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เรามีนะครับ ทีมงานมีแอดมินคอยให้คำปรึกษานะครับ ดูแลลูกค้านะครับ ทุกช่องทางนะครับ หรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับ อยากเห็นรถจริงนะครับ การแบบตัวต่อตัวทุกซอกทุกมุมนะครับ อยากเห็นมุมไหนนะครับ ซอกไหนนะครับ อยากถามรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถเปิดกล้องวิดีโอคอลนะครับ กับทีมงานของเราได้เลยนะครับ หรือนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมนะครับ คันนี้นะครับ คันจริงที่หน้าร้านนะครับ สามารถ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ ถึงหกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิด วันหยุดก็เปิด เข้ามาเลือกชมนะครับ รถสวยๆกันได้ทุกวันเลยนะครับ และสำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับรถตู้อ่าพรีเมียม รถตู้ Hyundai เอช วัน เนี่ย เราก็มีให้เลือก โอ้โห มากมายหลายรุ่นหลายคันนะครับ มีให้เลือกนะครับเกือบ ยี่สิบ คันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ และคันนี้นะครับต้องบอกว่ามีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นกับโฉมกระจังหน้า Diamond นะครับที่ปีใหม่ที่สุดณตอนนี้นะครับกับรถเลขไมล์หลักหมื่น และยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับมีเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าช้านะครับ ต้องบอกว่าหายากมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ หารถสวยๆนะครับ ไมล์น้อยๆหัวเราคัดสรรมานะครับอย่างดีเลยนะครับ มาให้เลือกค้านะครับ ได้เลือกก่อนใครเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ทุกช่องทางนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ การติดตามนะครับรถเข้าใหม่นะครับ ที่เราจะรีบเอามาอัปเดตให้ลูกค้านะครับ ได้ชมก่อนใครเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ